สวัสดีค่ะ หงจากร้านทิรานะคะสำหรับวันนี้นะคะ หนูมีสินค้าสุดพิเศษมานำเสนอให้คุณแม่ค่ะ นี่นะคะคือแบบเสื้อที่หนูใส่ค่ะแบบนี้ค่ะ จะเป็นเสื้อลินินนะคะ เนื้อดีผ้าดีมากๆเลยค่ะ คุณแม่หนูรับรองและหนูการันตีเลยนะคะ ว่าถูกใจคุณแม่แน่นอนค่ะ แบบนี้นะคะ ราคาเพียง แปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ถ้าคุณแม่สนใจนะคะ รหัสกไก่ศูนย์หกค่ะ หนูจะขึ้นไว้ทางด้านบนซ้ายมือตลอดทั้งคลิปนะคะ ส่วนช่องทางการติดต่อหนูจะขึ้นไว้ทางด้านบนขวามือตลอดทั้งคลิปค่ะ ถ้าโอนชำระจะส่งฟรีค่ะ ถ้าเก็บปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาท ตัวต่อไปบวก สิบ บาท ในการจัดส่งรอบบิลเดียวกันค่ะ ตัวนี้นะคะ เนื้อผ้าเขาจะเป็นเนื้อผ้าลินิน เดี๋ยวหนูซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ ตัวนี้ค่ะ เนื้อผ้าเขาจะเป็นเนื้อผ้าลินินเกรดดีนะคะ เนื้อดีเนื้อนุ่มมากค่ะคุณแม่ นี่นะคะ หนูรับรองว่านิ่มไม่สากไม่กระด้างแน่นอนค่ะ คุณแม่และทรงสวยด้วยค่ะ แบบนี้นะคะ เริ่มจากคอเสื้อเลยนะคะ คอเสื้อเขาจะเป็นคอตั้งผ่าหน้าติดกระดุมแต่งโบแบบนี้ โบเขาจะมาให้น่ารักเก๋ๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ส่วนสีนะคะ สีนี้เขาจะเป็นสีม่วงพาสเทลค่ะคุณแม่ ในกล้องมันอาจจะดูสว่างไปนะคะ แต่สีจริงหนูรับรองค่ะ ว่าสวยถูกใจคุณแม่แน่นอนค่ะ นี่ค่ะ มันจะไม่ไม่ใช่สีขาวนะคะ เป็นสีม่วงพาสเทลค่ะ โดยลายนะคะ ลายเขาจะเป็นลายดอกไม้ปักแบบนี้ค่ะ แน่นๆแบบนี้เลยประมาณนี้เลยนะคะ คุณแม่ และเขาจะมีการเล่นดอกไม้ค่ะ โดยที่เขาจะปักเป็นดอกลอยแบบนี้นะคะ และเขาจะตัดสีค่ะ เป็นสีส้มสีเหลืองแบบนี้นะคะ ทำให้ดูโดดเด่นและเข้ากับสีเสื้อมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ และแขนเสื้อนะคะ เขาจะเป็นทรงกระบอกแบบนี้ค่ะ คุณแม่ ความยาวเขาจะอยู่ที่ประมาณสามส่วนค่ะ นี่ค่ะ ความยาวเสื้อนะคะ เขาจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นิ้วค่ะ และไซส์เสื้อนะคะ หนูจะขึ้นไว้ทางด้านบนซ้ายมือนะคะ นี่ค่ะ ด้านหน้าค่ะ และนี่ด้านหลังค่ะ นี่ค่ะ แบบเสื้อนี้นะคะ เขาจะไม่ทำยาวค่ะ จะประมาณอยู่ที่คุมเอวค่ะ และด้านข้างนะคะ เขาจะผ่าข้างให้แบบนี้เลยค่ะ ทั้งสองข้างเลยค่ะ นี่ค่ะ ถ้าคุณแม่สนใจโทรมาสั่งแบบนี้นะคะ กไก่ศูนย์หก สีม่วงค่ะ สีต่อไปค่ะ จะเป็นสีครีมค่ะ นี่นะคะ สีครีมค่ะ สีต่อไป สีโอรสค่ะ นี่ค่ะ สีโอรสค่ะ และสีสุดท้ายนะคะ สีชมพูค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวหนูจะไปเปลี่ยนให้ดูทั้งสามสีเลยนะคะ ตัวที่สองค่ะคุณแม่ นี่นะคะ จะเป็นสีครีมค่ะ นี่นะคะ สีครีมค่ะ สีครีมไม่ใช่สีทองนะคะคุณแม่ ในกล้องอาจจะเป็นเพราะแสงไฟด้วยค่ะ เลยทำให้ดูเป็นสีสีทองนะคะ แต่สีจริงเขาเป็นสีครีมค่ะ เป็นครีมครีมเปลือกไข่นะคะ แบบนี้สวยแล้วก็ละมุนด้วยค่ะ นี่สีครีมนะคะ และแบบค่ะเขาจะเป็นคอตั้งผ่าหน้าติดกระดุมแต่งโบแบบนี้นะคะ เหมือนกันค่ะ เขาจะแตกต่างกันที่ลายค่ะคุณแม่ ลายนี้นะคะ เขาจะตกแต่งด้วยช่อดอกไม้แบบนี้ค่ะ และดอกนี้นะคะ เขาจะทำให้เป็นดอกดอกลอยค่ะ ทำให้ดูมีมิติมากขึ้นนะคะ และช่อดอกไม้นะคะ เขาจะแต่งมาให้เข้ากับสีตัวเสื้อด้วยค่ะ แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวหนูซูมให้ดูใกล้ๆค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้ถ้าคุณแม่สนใจสามารถโทรมาสั่งได้นะคะ กอไก่ศูนย์หกสีครีมค่ะ นี่นะคะ ด้านหน้าค่ะ นี่ด้านหลังค่ะ นี่นะคะ ตัวที่สามค่ะ ตัวนี้นะคะมาในสีโอรสค่ะคุณแม่ นี่นะคะจะเป็นโอรสสีที่จริงใจมากเลยค่ะ สีโอรสค่ะ นี่นะคะ สีโอรสค่ะ เนื้อผ้าเขาจะเป็นเนื้อผ้าลินินเกรดดีนะคะ แบบนี้นิ่มมากค่ะคุณแม่หนูรับรองค่ะ ไม่คันไม่สากไม่กระด้างแน่นอนค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ สีโอรสค่ะ ส่วนลายปักนะคะ นี่ค่ะ เขาจะเป็นลายปักเดียวกับสีครีมนะคะ เมื่อกี้ค่ะ เขาจะเลือกลายปักมาให้เข้ากับสีตัวเสื้อค่ะคุณแม่ นี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ ลายปักแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ จะได้ลายปักแน่นๆสองข้างเลยค่ะ นี่ค่ะ สีโอรสค่ะ ตัวนี้นะคะ แบบก็จะเหมือนกันจะเป็นคอกลมผ่าหน้าติดกระดุมแต่งโบแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แขนเสื้อก็จะเป็นแขนกระบอกนะคะ ความยาวสามส่วนนี่ค่ะ ความยาวเสื้อจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบสองนิ้วนะคะ และผ่าข้างค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ด้านหน้าค่ะ อันนี้ด้านหลังค่ะ นี่นะคะ ถ้าคุณแม่สนใจโทรมาสั่งกอไก่ศูนย์หกสีโอรสค่ะ ราคาแปดร้อยห้าสิบบาทค่ะ ตัวที่สี่ค่ะ สีสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับแบบนี้ค่ะ จะเป็นสีชมพูกะปิค่ะ สีนี้นะคะ จะไม่ดูหวานจนเกินไปค่ะ แต่จะดูออกสีตุ่นๆค่ะคุณแม่ เดี๋ยวหนูซูมสีให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ สีชมพูกะปิค่ะ แบบเขาจะเป็นแบบเดียวกันเลยนะคะ เป็นแบบคอตั้งผ่าหน้าติดกระดุมแต่งโบแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ และลายดอกไม้ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ แน่นๆแบบนี้เลย เขาจะแต่งมาให้แบบนี้เลยค่ะ ดอกไม้เขาจะเป็นดอกลอยนะคะ แบบนี้ค่ะคุณแม่ นี่นะคะ ดอกลอยค่ะ สีนี้นะคะ สีชมพูกะปิค่ะ ไม่ใช่สีโอรสนะคะ เดี๋ยวหนูจะเทียบให้ดูนะคะ อันนี้สีโอรสค่ะ อันนี้สีชมพูกะปิค่ะ นี่นะคะ สีนี้สวยมากค่ะคุณแม่เชียร์มาก สีนี้ใส่แล้วดูอ่อนหวานนุ่มนวลมากเลยนะคะ คุณแม่นี่ค่ะ สีชมพูกะปิค่ะ นี่นะคะ แมทกับกางเกงสีขาวสวยมากเลยค่ะ คุณแม่ขึ้นมากเลยนะคะ นี่ค่ะ สีชมพูกะปิค่ะ อันนี้ด้านหน้าค่ะ อันนี้ด้านหลังค่ะ นี่นะคะ ถ้าคุณแม่สนใจสามารถโทรมาสั่งได้นะคะ รหัสกไก่ศูนย์หกสีชมพูกะปิค่ะ หนูใส่ให้ดูครบทั้งสี่สีแล้วนะคะสำหรับตัวนี้แบบนี้นะคะ หนูอยากให้คุณแม่เปิดใจรับไปลองดูค่ะ เป็นเนื้อผ้าลินินเกรดดีมากเลยนะคะ นุ่มมากไม่สากจริงๆค่ะ หนูรับประกันเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ สวยทุกสีเลยนะคะ ถ้าคุณแม่สนใจสามารถโทรมาสั่งตามช่องทางการติดต่อด้านบนขวามือได้นะคะ ก่อนอื่นเลยหนูขอฝากคุณแม่ติดตามช่องร้านทิรา เดี๋ยวหนูจะขึ้นช่องร้านไว้ตรงด้านล่างนะคะ คุณแม่ นี่ค่ะ ร้านทิราค่ะ หนูฝากคุณแม่กดติดตามช่องหนูด้วยนะคะ หนูเป็นน้องสาวพี่ส้มค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ